หนุ่มๆGOT7ค่ะพร้อมใจกันลงรูปซิงเกิลเดบิวต์นะคะเนื่องในวันครบรอบ8ปีค่ะไม่ว่าจะเป็นแบมแบมนะคะยุกยอมค่ะรวมไปถึงพี่มาร์คตวนด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปแปล IG ของแบมแบมนะคะแบมแบมค่ะบอกว่าปีที่8ของ GOT7 ของเราขอบคุณ member ของเราเสมอและเพราะอากาเซ่ทำให้เราวิ่งมาได้ไกลถึง8ปีขอบคุณมากๆเสมอมาครับไม่มีแฟนดอมไหนที่จะเป็นแบบนี้อีกแล้วจริงๆครับ2ปีแล้วที่ไม่ได้ทำกิจกรรมงั้นใช้รูปนี้แล้วกันครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับแบมแบมค่ะทาง Twitter แบมแบมก็มานะจ๊ะโดยแบมแบมค่ะบอกว่า8ปีมีความสุขเสมอที่ได้อยู่กับอากาเซ่ภูมิใจเสมอที่มีอากาเซ่ขอโทษอากาเซ่เสมอขอบคุณเสมออากาเซ่เราเป็นมากกว่าแฟนดอมพวกเราคือครอบครัวนะคะทางด้านของมาร์คต้วนนะคะก็อัพ IG Story ด้วยรูปนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยมาร์คค่ะบอกว่า Happy 8 years นะคะซึ่งแปลว่ามีความสุขกับ8ปีค่ะไปดูทางฝั่งของยุกยอมนะคะยุกยอมก็อัพ IG ด้วยรูปนี้ค่ะบอกว่าครบรอบ8ปี GOT7 อากาเซ่ฉันรักคุณนะจ๊ะเรียกได้ว่างานนี้นะคะแฟนๆอากาเซ่รวมไปถึงหนุ่มๆGOT7ค่ะก็มีความสุขกันทั่วหน้านะคะพร้อมกันนั้น #GOT7_FOR8VER นะคะก็ยังคงติดเทรนด์ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่แบมแบมค่ะอากาเซ่ค่ะเตรียมรอฟังนะคะเพราะว่าแบมแบมค่ะจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการวิทยุ Wendy Young Street นะคะรายการของนักร้องสาวเสียงดี Wendy Red Velvet นะคะในวันศุกร์ที่ 21 มกราคมเวลา 6 โมงเย็นตามเวลาไทยนะคะทางช่องวิทยุ SBS Power 107.7 FM ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปส่องพาเลทสีภาพโปรโมทสุดปังเพลง Slow Mo ของน้องแบมแบมนะคะบอกเลยว่าสุดเจ๋งนะคะมาดูกันเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่าคุมโทนดีมากนะคะ taste ดีค่ะคุณผู้ชมไปดูกันเลย